มาดามอยากจะพาท่านผู้ชมรู้จักกับเชียงรายในแบบการท่องเที่ยววิถีไทยครับด้วยวัฒนธรรมที่มีมายาวนานและเสน่ห์ในการใช้ชีวิตแบบชาวล้านนาทำให้จังหวัดเชียงรายมีพุทธสถานที่สวยงามหลายแห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วซึ่งเป็นที่ค้นพบพระมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตวัดพระสิงห์เป็นวัดที่มีพระอุโบสถสวยงามตามแบบล้านนาสมัยเชียงแสนและบานประตูไม้แกะสลักอันสวยงามที่ออกแบบโดยอาจารย์ถวัลย์ดัชนีผู้ที่เกิดปีกุลพลาดไม่ได้ต้องไปสักการะขอพรพระธาตุดอยตุงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับอีกเรื่องที่พลาดไม่ได้กับสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูชีฟ้าดอยตุงดอยแม่สรองรอให้คุณผู้ชมไปสัมผัสจิบกาแฟหอมๆนั่งชมไร่ชารับไอเย็นที่ลอยมากับสายลมอาหารขึ้นชื่อขาหมูหมั่นโถที่ดอยผาตั้งกับรสชาติขาหมูที่กลมกล่อมและหมั่นโถนุ่มๆหอมๆทานคู่กับชาร้อนๆอร่อยอย่าบอกใครเลยเที่ยวให้สนุกเที่ยวแบบสุขใจกับท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ